nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผม nutpinto และน้องหมูคูคูอีกแล้วนะครับในเกม Starbound ครับวันนี้เราไม่ได้มาสู้แต่เราจะไปสร้างบ้านกันเพราะว่าผมยังไม่มีบ้านเลยนะครับแล้วก็จะได้พาทุกคนไปดูด้วยว่าระบบการเดินทางในเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
Homeless สุด
นี่คือยานของผมก็ยังเป็นยานเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเกรดมันมาดูกันครับนี่คือระบบการเดินทางของเกมฮะ จะเห็นว่ามีกลุ่มดาวน้อยใหญ่อยู่ตรงนี้แต่จริงๆแล้ว ถอยออกมาเนี่ยจะเป็นระดับกาแล็กซี่นะครับซึ่งในกาแล็กซี่หนึ่งก็จะมีหลายดาวมากๆ
ๆใช่แล้ว
ทีนี้ถ้าถอยออกมาอีกจะเป็นระบบสุริยะจักรวาลเลยครับซึ่งแม่งใหญ่ใหญ่โคตรๆอ่ะ จะไปกาแล็กซี่ไหนก็ได้ครับ <laughs> ซึ่งแม่งเยอะมากๆอ่ะนี่ให้เห็นภาพรวมนะครับผมกลับมาที่ยานของผมก่อน วันนี้ตั้งใจจะไปสร้างบ้านใต้น้ำซึ่งบ้านใต้น้ำที่จะสร้างเนี่ยเราต้องเลือกดาวที่ปกคลุมไปด้วยท้องทะเลทีนี้เวลาเราเลือกดาวเนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าดาวนี้อันตรายหรือเปล่าดาวนี้ปลอดภัยไหมอย่างเงี้ย
เลือกเลย
risky คือเสี่ยงเพราะว่าที่นั่นเนี่ย มีทะเลสาบที่เป็นพิษหมดเลยลงไปก็จะตายห่ากันหมดนะครับ
แล้วเราจะไปทำไมอ่ะ
ไม่ไป อันนี้ ทะเลสาบโอเค moderate คืออยู่ได้นะครับแต่ว่าผมจะไปดาวหนึ่งซึ่ง ผมไปส่องมาแล้วมีทะเลสาบเหมือนกันแต่เขียนว่า dangerous ครับผมอยากจะเสี่ยงลงไปดูว่าที่นั่นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราจะเคลื่อนยานไป
อืมเก็บอาวุธไปขายได้ไหม
สร้างบ้านที่นั่น เรามีหัวยูนิคอร์นไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับน้องก็แข็งแกร่งพอสมควร
ฮะ
<laughs> นี่ดูปืนใหม่
เมื่อไหร่ มีรถ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ติดอีกแล้ว โอ้ค้าง
เดี๋ยวนี้เขามีรถขับเลยว่ะแล้วมาขับในยานพี่ได้ไหมเนี่ย แซฟได้ป่ะ
รวยรวยรวย
ไอ้เหี้ยหลุดไปปล้นแดนอียิปต์มาไว้มันจะได้แบบ item แปลกๆมาถึงแล้วว่ะพร้อมจะลงยัง
ไปเลยอ่ะ มีชาวโลกอ้าว กดผิดบีมกลับมา
ถึงแล้วครับนี่คือ ดาวน้ำแข็งที่ dangerous dangerous ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
อืม
มีมอน
มีเบนทอย
เยอะอยู่นะ
แล้วก็มีเบนทอย
เบนทอยมาแล้วเหรอ
สวัสดีจ้า
เบนทอยเข้ามาเร็วมาเล่นกัน พี่อัดคลิปอยู่
เบนทอย เบนทอยแบบ นะ
จะมาสร้างบ้านใต้ทะเลไหม
ตาพับไปแล้วอะ เบนทอยเป็นยาจกอะเจอพี่นัทเข้าไป ไม่ได้เข้านาน
<laughs> เฮ้ยพี่อัปเกรดแล้วนะเว้ย
ไม่เห็นพี่นัทเล่นเลย
เล่นตลอด เราจะเอาไงเราจะสำรวจบนพื้นผิวโลกกันป่ะหรือจะลงน้ำเลย
เราต้องสำรวจก่อน ไปซ้อนพี่มาเลย
กดอะไรขึ้นวะ
กด E
แป๊บนึง เป็นปืนที่ไม่แรงเลย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเจ็บโว้ย
<laughs> เดี๋ยวตายคารถด้วย แป๊บนึง เอาละครับเดี๋ยวเราซ้อนท้ายเบนซ์ไม่ใช่เบนซ์หมูโอเคไป
เออเออไปไป ติด
ข้างบนดิ
โดดโดดโดด
เย็ด
แล้ว
รถมีพังมาเนี่ย
มี <laughs> ไอ
เฮ้ยทำไมข้างล่างมันเอ้ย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  ไอ้อย่ามาบังนี่ จะเก็บของ มีดาบครับ เย้ได้ดาบมาว่ะ
เฮ้ยฉลามบก
ฉลามบกจริงด้วย นี่นะ ลืมเอาอันนี้มาว่ะ
อะไร
ไรเฟิลแรงๆอ่ะ ว่าตายแน่เลยว่ะดูทรงอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เรือไอ้รถมันจะตาย
มีปืนระเบิดอยู่ครับ เราด้วยไป แวนไป แวนแวน
อิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตกแบบ
เฮ้ย โอ้เรามาถึงก้นท้องทะเลแล้วครับภาพแทบจะโหลดไม่ทันขึ้นได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังหาวิธีใช้รถอยู่
มันขับใต้น้ำได้ปะเนี่ย
อันนี้ไงขับใต้น้ำอยู่
เดี๋ยวนี่อะไร ขออนุญาตฮิวนิดนึงตอนนี้ผมสามารถ ดำน้ำใต้ทะเลได้แต่ไม่สามารถจะไม่มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาใช่ไหมเนี่ย dangerous ยังไงวะไม่เห็น dangerous เลย
เอออย่างนูบอะ
ไป แวน มันอาจจะมีบอสตัวใหญ่อยู่ใต้ทะเลก็ได้นะเว้ย ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์แม่งดับแล้ว หู
ใช่
อันนี้เซิร์ฟพี่นัทหรือว่าเซิร์ฟ
ดับ เซอร์พี่เข้ามาเลย
ลงน้ำไงเลยแหลก
ไหวปะเนี่ย
ผมว่าเราทิ้งรถดีกว่า
เดี๋ยวพี่ว่ายเอา แปลว่าพื้นผิวมันจบแค่นี้ใช่ไหม
ยังยังหรอกมั้ง
ฆ่าปลาไปด้วยครับ
เชิญข่อยแน่
หรืออาจจะใช่ พี่นัทโปรดเชิญ
โย เดี๋ยวเราดึงเบนทอยเข้ามาในคลิปอีกคนนึงนะครับ
ชาติไหนไปถึงวะเนี่ย
มาช่วยเป็นกำลังสำคัญเฮ้ยแล้วแกดำน้ำได้ยัง
ได้ได้
ดำได้แล้ว
ลงมาเลยถ้างั้นบีมดาวลงมาครับเดี๋ยวเราเก็บสมอเอ้ย
เท่เสมอ
ขุด ขุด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  เหมือนจะมีของอยู่ด้านล่างนะครับ
ต้องมีอะไรแน่นอน เฮ้ยเบนทอยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฤดูหนาวไม่ได้นี่หว่า
เลื่อนรถ
เฮ้ยเพชร เฮ้ยเม็ดแดงๆนั่นอะไรอ่ะ
เป็นแดงๆก็เป็น
เออ
sapphire หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรวะตาย
ตายปะเนี่ย
ตายไปเลย
ลืมไปว่าแม่งเขาฤดูหนาวไม่ได้
เดี๋ยวพี่ย้ายดาวให้ไปดาวที่มี น้ำเหมือนกันแต่ว่าไม่หนาว
ที่เอ่ยชะเอิงเงยตายซะมึง อ้าว
อ๋อ
เฮ้ยเนื้อเอาเก็บไปให้สัตว์เลี้ยง เนื้อปลา
เจอแสงสว่างตรงนั้นคืออ๋อปะการังเรืองแสงนะครับ ก็ในน้ำเนี่ย <laughs> เขาบอกแล้วว่าเกมนี้มันไปได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรบนบกใต้น้ำหรือ ใต้ทะเลก็ตาม ซึ่งเราสามารถขุดลงไปได้อีกนะ
ดิสนีย์ไอแลนด์
เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันหน่อย
ไปดำน้ำปลูกกำลังดำปลูกป่าดำดันดีดีแอนและลี่ติดกับร่องเรือสัตว์เดี๋ยวนี้ทีเรือเต้นแล้วก็ร้องเพลง
พูดอะไรวะ
จำได้จำได้จำได้ โอ้ยดักแก่อย่างเงี้ย
ดำลงไปดูนิดนึงครับเอ้ยทอง
มันไอธาตุเขียวเอาไว้คราฟไอ ชุดเขียว
เดี๋ยวย้ายดาวให้เป็นทอย
เรียกงี้ดีกว่าเรียกยาก
ตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วนะครับน้ำก็ไหลตามลงมา
ไอ้ทองทองทองขุดทองขุดทอง
ขุดเลยขุดทองนี่มันสายเหลืองปะวะ
อืม
ไม่มีเพชรม่วงๆนี่
เก็บมาเลยอันนั้นก็เอาไว้ทำชุดม่วง
วีโอเลียม อ๋อเอ้ยทำชุดม่วงให้เบนทอยไง
เฮ้ย ไม่ทำอ่ะเป็นทอยแม่ง
ทำกำลังขโมยของบ้านพี่รัฐเนี่ย
เอ้ยเออ ชุดเบนทอยเบนทอย
เฮ้ย เชี่ย
เอ้ยยังอยู่ไหมวะ
เฮ้ยน้ำท่วมว่ะ
ชุดเป็นทอยอยู่บ้านกูเอ้ยอยู่เรือบนเรือกูอะไปดูดิชุดที่มัน เป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วอะของเผ่าเบนทอยที่เป็นชุดเกราะสีดำ
ดูเหมือน เรามาเจอกับบ้านนะครับใต้น้ำใต้ผืนดินมีหีบ
นะจ๊ะ เป็น สุด มีโลงศพแล้ว
ไม่มีอะไรวะ
เฮ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้เอา
เฮ้ยหีบ
เฮ้ยตีทิ้ง
เฮีย ไม่ปล่อยให้เก็บเลย
ไม่ได้อีกแล้วอะไรวะ
เฮ้ยแต่เมืองนี้แร่เยอะนะโลกเนี้ย
เดี๋ยวเช็คดูก่อนนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยแพลตินัมอ่ะพี่นัทโอ้โห
ไหน
เด็กนี่เลยแพลตินัม
ขุดเลยขุดเลยเก็บไปเลย
ได้แพลตินัมแถวสยาม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นประตูน้ำ
แพลตินัมนะถูกแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ย ใต้มหาสมุทรที่ดาวดวงนี้แม่งแร่หายากเยอะมากนะครับ
คุ้มค่าจริงๆ
เอาไว้มาก็เราก็ bookmark ไว้ไงไม่ bookmark นะ bookmark
บุ๊กมาร์ก
bookmark
เราอย่าไปสอนภาษาอังกฤษผิดๆเราจะเข้าอาเซียนอยู่แล้ว เราต้องแบบ
รูเบียมก็คือ ruby ใช่ป่ะ
บุ๊กมาร์สบุ๊กมาร์ส
ขุดกันรัวๆครับ
มาร์ค
ปล่อยหมูมันขุดไปแล้วกันนะเดี๋ยวพี่บีมกลับแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวจะย้ายดาวให้เบนทอยไงเดี๋ยวเรา ย้ายดาวกันนิดนึงนะครับจะไปหาดาวที่เบนทอยเล่นได้ด้วยเพราะว่าคือตอนนี้ มันจะมีการอัปเกรดตัวเราด้วยนะครับซึ่งจะมี3ขั้น เบนทอยน่าจะอยู่ที่ขั้นแรกป่ะหรือขั้น2แล้ว
ออกซิเจนอยู่เลยอะ
กันพิษได้ป่ะ
กันกัมมันตภาพรังสียัง
ยังไม่ได้ใช่ไหมคือถ้ากันได้สูงสุดคือกันความหนาวกันกัมมันตภาพรังสีแล้ว
ยังอ่ะ
กัน
ก็กัน
กันกัมมันตภาพให้กัมมันตซาก
<laughs> ลิ้นพันเนี่ย
เรากัมมันตเพลส
เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราย้ายดาวกันให้เบนทอยได้สามารถไปช่วยกันขุดได้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านใต้น้ำกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับตอนนี้ก็ผมมีบล็อกอยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยบล็อกหินอะไรเงี้ยเพื่อเอามาใช้ ในการสร้างบ้าน
เจอแล้วอ่ะ
เอากีตาร์
พี่บีมลงมาก่อนนะขอไปดูทำเลก่อน
อ่า
เบนทอยตามมาได้แล้วนะพี่มาดาวที่
ได้อยู่ไหนวะ
ครับผม
ปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวเอาให้อาหารสัตว์กัน
เลยครับ
รู้สึกจะเป็นดาวของพวกพืชว่ะ
ไปแดก
บีมลงมาเจอบ้านเลยอะ โอ้ยชิป
นี่มี music box นะ ไปเล่น
ไหน
ไว้ฟอร์มวง
มอนเยอะจัง
เป็นทอยเอาผ้าคลุมไป เอาไปใส่
จะตายเอาเนี่ย
แทน
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่สลับกับใส่คลุมแทนนั้นนะ อัศวินขึ้นมาหน่อยงั่งเอ้ย นี่เดี๋ยว
ผมมาถึงดาวที่เป็นทะเลสาบเฮ้ยทะเลมหาสมุทรทะเล
ถอดยูนิฟอร์มให้ดู โคตรเท่ โอ้รถอีก
เดี๋ยวลง ไปดูทำเลก่อน เราจะสร้างบ้านกันใต้ทะเลนะครับ
อ้าว เหี้ยดิ ตนจังวะลงมา
ใต้ทะเลลึกว่ะ
ตัดตะปั๊บ
ก็ดำดิ่งลงมาคนเดียวตอนนี้
น่าสงสารจริงๆนะท่านผู้ชม
มืดมาก
พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องมันมืดมากพี่ป๋อง
มืดจริงๆครับ <laughs> โคตร
ป๋องครับมันมืดมากเลยครับผม
โคตรมืดเลยครับ
ว่า ผมต้องควรใส่
โอ้ยเจอหีบเจอหีบ
หีบหนี
เฮ้ยชุด
เด็กเด็กเยอะเด็กเยอะชุดอะไรชุดอะไรซิ่งอะว่ายน้ำอย่างซิ่งมาก
อะไรอะ ชุ ดจีนอะชุดแบบ ชุดลงเตรียม
ไหนอ๋อ
สร้างตรงนี้เลยได้ป่ะ
สบายก่อน เดี๋ยวเราต้อง
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ซิ่งซิ่งซิ่งอะไรเนี่ยอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
1 2 3 4ไม่มีอะไรเลย
เปิดไฟเลยครับ สร้างตรงนี้เลยดีไหมอะ
เราต้องหาแบบที่เรียบๆพี่นัท
เราก็ขุดหน้าดินไปเลย แม่งแล้วจะลงมาถูกไหมเนี่ย <laughs> เพราะมันอยู่ใต้แผ่นดินเลยนะเว้ยตรงเนี้ย
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊ บโอ้ ไม่
แต่ถ้าเราปักธงได้มันก็จะวาร์ปมาเลยใช่ป่ะ
ใช่
ถือเป็น
Help me please
ทำไมอะ
Help me please
เป็นไรอะ
Help me
ไปเอาตัวอะไรมาเนี่ย
ป้า
อุ้ย เรียบร้อย
ตรงนี้แม่งบังเกอร์
จริงๆเราสร้างเป็นโดม
แต่เล็กไปนะ
พี่ตั้งใจจะสร้างเป็นโดมใหญ่ๆแบบกลมๆอ่ะ
ดูขาตอนเดินพื้นนี่ซอยถี่ยิกเลย
เดี๋ยวเราจะหาทำเลนั่นเลย
หาทะเลก็นี่แหละทะเล
ทำเล ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
slow motion ยิงล็อกเป้ายิงแบบล็อกเป้าทำไมแม่งล็อกเป้าปลาเล็กฮะ
โย ทางนี้ก็ได้นะสว่างนี่
slow
เดี๋ยวแกดูดน้ำได้ใช่ป่ะ
หลุดได้สิ
โอเคครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะกางโดมที่แถวนี้ ขออนุญาตหยิบวัสดุก่อนนะครับ แกไถพื้นหน้าพื้นให้เรียบให้หน่อยดิมีกระจกแค่15อันเอาอย่างอื่นที่
รู้จักเป็นทอยนักวิศวกรผู้สร้างเซิร์ฟไหม
สร้างเซิร์ฟเลยเหรอวะ
ใช่ที่เราทำบ้านกันอะที่พี่นัทเห็นก็ทำกับนั่งทำกับเบนทอยอะ
จริงเหรอ โอเคยังโหด
<laughs> นั่งขุดดิน
ผมจะเริ่มวางผังนะครับเดี๋ยวให้เขาไถหน้าดินให้เรียบ ส่วนเราก็
ต้องไถเพดานด้วย ออฟโมดูลมาดีอันนี้แค่ทรายไงเลยเจาะไม่ยาก
เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นแบบถ้ำน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเป็นโดมลับอยู่ใต้น้ำ เอาแบบไม่ต้องใหญ่มาก โอเค สักประมาณนี้เนี่ย
ถ้าทำในน้ำนี่ต้องอุดรูให้หมดนะไม่งั้นน้ำไหลออกก็ดีนี่หว่าเอ้ยน้ำไหลเข้าดิถ้าอยู่ในน้ำ
ถ้าเราสร้างไอ้เนี่ยที่มันเป็นรูฟอ่ะเป็นบันไดอ่ะมันจะรั่วเข้ามาปะ
รั่วรั่วรั่ว
รั่วเหรอ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเก็บงานครับเราจะค่อยๆตกแต่งถ้ำน้ำแข็งของเราพอดีไปมาหลายเมืองก็เลยมีวัสดุเยอะนิดนึง
ขโมยเข้ามาเรียกง่าย
ขโมยเข้ามาหลายเมืองแล้วก็
ๆเราอย่าไปปฏิเสธเรื่องจริง
<laughs> เดี๋ยวเจาะแล้วปิด
ไอ้ตรงนี้แม่งแข็งใช้สว่านเอา
โอเค
เป็นทอยไม่รู้ไงเป็นทอยไม่มีสว่านเนี่ยตามไม่ทัน <laughs> ต้องบอกน้องๆไว้ก่อนนะเกมนี้ไม่มีฟรีนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่หลายคนถามว่าพี่เกมนี้ขอลิงก์โหลดหน่อย
ใช่ <laughs>
<laughs> น้องครัช เกมนี้อยู่ใน Steam นะครับราคาประมาณ
315 บาทครับผม ถ้าซื้อเดี่ยวซื้อ4แพ็ค แพ็ค4คนเหลือราคา205 บาทไปเราต้องโฆษณาเราไม่ได้อะไรกับเขาเลยดีกว่า
<laughs> เป็นเกมที่ต้องเสียตังค์เล่นนะครับถ้า
แนะนำน้องๆให้ซื้อ Summer Sale ดีกว่าอย่าหลงซื้อแบบพี่
รอช่วงแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยเดี๋ยว
มีคนเดียวมันไม่ได้ขึ้นตรงกับไทยไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ใช่ปะ ตอนนี้ผมกดคลิกขวาเพื่อสร้างผนังด้านหลังอยู่นะครับถ้าเราไม่สร้างผนังน้ำจะเข้าปะ
น้ำก็เข้าแน่นอน
โอเคกลัวหินไม่พอแน่เลยวะ
ผมมีกระจกไง มีน้ำด้วยเอาน้ำมาไว้เทข้างใน
ใครมีหินก็ช่วยปูด้านหลังมาเลยนะครับไม่เกี่ยงว่าจะเป็น layer ไหนปูไปก่อน
เดี๋ยวแถมประตูให้ก่อน
ตอนนี้เราก็จะมาอุดผนังกันนะครับผนังด้านหลังหินที่สะสมไว้ทั้งหมดเอามาลงตรงนี้เลย
ต้องดูยูนิค
นี่ครับ พอดีว่าเคยไปขุดปะการังมาก็จุดไฟด้วยปะการังไปก่อน
แล้วทำไมต้องเอาไอ้ ที่ตักน้ำมาวางไว้ตรงนี้ด้วย
เรามีต้นไม้ปะการังอยู่ในน้ำก็ใช้เป็นประโยชน์ เพื่อส่องแสงสว่าง ขยับนิส เหลือที่ให้ไฟนิดนึง โอเค เอาละครัช มาสร้างกันต่อ ผนังอันต่อไปจะเป็นผนังที่น่าเกลียดมากขอโทษด้วย ผนังเลือด
ได้มาจากดาวเอเลี่ยน
ใช่คือตอนนี้เอาให้อุดน้ำได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมานั่งเกลี่ยกันอีกทีว่า อะไรสวยงาม
ปะบางกำแพงผมว่าเจาะยากแน่เลยว่ะ
ตั้งแต่พื้นนรกไปจนถึงก้อนเนื้อ
ผมว่าเจาะยากแน่เลยเนี่ย
เอาละครับตัดละ
ดูด
เรียบร้อย
ดูด ทำงานดูดหมดยังเนี่ย ต้องดูว่ารูไหน
หมดแล้วหมดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ดูดเลย
เฮ้ยได้
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูดเฮ้ยทำไมมันเข้าอ่ะ ต้องดูนะเนี่ยต้องแถบบนหลังคาเนี่ยน่าจะมีรูรั่วอยู่
ทำไมถึงเข้า วิศวกรต้องอุดนะครับ
อุดเนี่ยเป็นคนอุดอู้
คลิกขวาเนี่ยพี่ว่าต้องอุดพวกแนว
น้ำเริ่มหายแล้ว ได้อยู่ ดูดรอเลย
น่าจะหมดแล้วล่ะคิดว่าน่าจะมาขโมยของกันยากนิดนึงถ้าไม่มีพริก
ผมคิดว่าน่าจะเปิดประตูแล้วน้ำเข้า
<laughs> เฮ้ยมันต้องกันอีกชั้นดิเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวนี่ไง
<laughs> เออว่ะ ต้องการอีกชั้นเหมือนกับ
กันไว้ก่อน
ยานอวกาศไง
น้ำเข้าป่ะไม่เข้าเนาะจีจี้เป็นแต่รับเชิญในงาน
ผมรู้สึกละอาย แขก
อ๋อแขก
<laughs>
ผมรู้สึกละอายใจมากที่ผมพูดคำนั้นไปผมต้องขอโทษผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
อะไรนะ
กำลังอัดคลิปอยู่จีจี้
หรือเปล่าวะยังไม่ได้พูดนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งได้นั่งได้นั่งคุยกันได้
อ้าว รอ <laughs> เวรกรรม
นั่งคุยกันได้
นั่งจับคุย
จับเข่าจับเข่า
จับเข่า พี่นัทใหญ่ไหม
เข่าหรืออะไรครับเข่าหรือไข่
เข่า
ไปไม่ถูกเลยดิพอละ
<laughs>
พี่อยากเจาะหน้าต่างมันได้ป่ะถ้าเจาะแล้วมันจะแตกป่ะ
แตก
แป๊บนึง
งั้นรอก่อนเดี๋ยวผมเจาะหน้าต่างให้พอดีไปขโมยมาเยอะ <laughs> อีกแล้ว
ดูดไว้ก่อนนะ
กำลังพยายามดูดอยู่น้ำก็ไหลเรื่อยๆกับน้ำท่วมเอาพี่เอาไปเจาะเต็มที่เลยมีหน้าต่าง copper อยู่แล้วก็หน้าต่างปกติ
ดูดเลยครับ
พี่นัทคะ ทำไมรูนั้นมันใหญ่กว่ารูเล็ก
มันมีกระจกหลายแบบไง งานดีไซน์ไง
อ๋อ เป็นงาน interior ที่ unique มาก
<laughs> แล้วก็มาเจาะด้านนี้ต่อ
อังกฤษวันละ
<laughs>
ปวดนิ้วหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ใครมีกระจกก็ช่วยอุดให้นิดนึง
เราก็แบบ
นะฮะโอเค copper
นะ
เนี่ยติดนิดนึงติดหน่อย ไว้ดูปลาให้แสงมันเข้ามาบ้าง
ภาษาอังกฤษคลิปละคำนะ interior แปลว่าภายใน สำหรับน้องๆที่ไม่เข้าใจนะฮะ
ถ้าเรา broke interior แปลว่าเราแตกภายในป่ะ
ใช่ครับแตกใน
อืม
broke interior
อืม
ทำไมต้อง
พี่หมูเคยปะคะพี่นัทเคยปะคะ
หมายถึง broke interior ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตกแตกภายในก็มีบ้าง
ตกแตกตกแตก
ตกแต่งพี่ตกแต่ง
<chuckles>
ตกแต่ง
<laughs> มีบ้างนิดหน่อยนะครับ
ไม่ได้มันไม่ดีต่อเด็ก
หมายถึงกระจกที่ถืออยู่ในมือเนี่ยมันตกแตกอยู่ภายใน
ๆอ๋
อืมมันไม่ดีค่ะมัน
บ้านนะครับก็
อ
ทำความสะอาดยากเป็นอันตรายนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับที่เจาะๆลงไปนี่ไม่ทราบว่าเขาขุดผนังอุดไว้หรือเปล่านะครับ
เขาจะเจาะทำไมครับไม่ใช่เดี๋ยว ผนังรั่วน้ำทะลุเข้ามาอีก
<laughs> สนเว้ยพี่จะวางพ็อปนะครับตอนนี้ก็มีพอดีไปขโมยของ
อีกแล้ว <chuckles>
<laughs> ติดอีกาไว้ในบ้าน
โอ้โห
แบบยูนิค
โคตรใหญ่
เนี่ย เหมือนแบบยูกิอะไรอย่างงี้โบราณนิดนึง
เอามาจากบ้านเกิดมาเนี่ย
ใช่ เจส
พี่ไม่หันหน้าเข้ามาด้วยกันอะ
อ๋อได้ครับได้ครับได้เลยไม่ต้องตะคอกก็ได้พี่แบบ
หน่อย
<laughs>
ทำไมมันดุจังวะ
<laughs> ไม่ได้เว้ยมันเป็นด้านเดียว
พี่ก็ทำให้มันสองด้านเดี๋ยวโดนเป็นทอยด่า
เออว่ะเดี๋ยวมันตะคอกอีก ได้ด้านเดียวได้ด้านเดียว
เฮ้ย แมงกะพรุนอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูความโหด ไหนๆก็อยู่ใต้น้ำก็จะมีพวกสมอเรืออะไรอย่างงี้มาด้วยนะครับ เรามาต่อ 2-3 ชั้นนะครับเป็นเหมือนแบบเตียงครับเป็นเตียงมีเตียงมีเตียงเนี่ยมีเตียงนอนนอน
นะ ปุ๊บทิ้งเลยน้ำทะลุเข้ามาแล้ว
เอาละครับผมก็จะต่อบันได
พี่นัทต้อง safety หน่อยแปะถังดับเพลิงไว้
เป็นชั้น2อุ้ยเฮียผิด ต่อเป็นบันไดไว้ก่อนความสูงประมาณนี้ เนี่ย ยุช ดูเหมือนบันไดจะเกินมาหนึ่งชั้น
ทำไมหน้าตาถังดับเพลิงกับพัดลมมันดูแปลกๆฮะ
ค่อยๆสร้างนะครับ ช่วยต่อบันไดให้ตรงด้วย โอเค เยสเฮ้ยเริ่มดูเป็นทรงว่ะแน่นอนครับเราเกิดปีกระต่ายต้องมีรูปปั้นปีกระต่ายอยู่ด้วย
ใส่หัวยูนิคอร์นดีกว่าให้ดูคุ้มค่า
สำคัญที่สุดอย่าลืมปักธงไว้ด้วยนะครับเวลา warp ได้ warp ลงมาได้ งั้นไปหากันยาวเพราะว่านี่มันอยู่ใต้พิภพเดี๋ยวเราแต่งบ้านให้แบบ
เฮ้ยเฮ้ย แย่อย่าเอามันมาเห็นแล้วอยากจะอ้วกอ่ะ
<laughs> cozy cozy
เอามันออกไป
เป็นบ่อนี่ไงเหมือนแบบบ้านบอลน่ะ
นะ เป็นบ้านบอลที่น่ากลัวมาก
บ้านบอลบ้านบอล เดี๋ยวขุดบ้านบอลก่อน
สงสัยต้องกลับไปเอาพ็อปที่บ้านก่อน
<laughs> บ้านบอลบ้านบอลขึ้นไม่ได้ <laughs> แล้วก็ปิดไว้เป็นกระจก ชั้นสอง ไม่เคยเอาพวกแบบของ craft มาลงเลยว่ะพวกแบบโต๊ะ craft อะไรเงี้ย
พี่ก็คราฟมาลงซะเลย มาพี่นัทเชิญใหม่หน่อย
ใครคือใหม่อ่ะ หมูเขาไม่ยอมนะเว้ย
ตลกจุงเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ย
ไม่ตลกพี่นัทไม่ตลก
เออ
หมูใคร
เฮ้ยนี่เว้ยพี่ไปโดนี่มาน้ำพุ
เดี๋ยว เปลี่ยนเรื่องอีก
เย็ด
รวมใจกัน
เย็ดมีน้ำพุเว้ย <laughs> นี่ยอมเสียสละของบนยานมาเลยนะเว้ย เอาหน้าจอมอนิเตอร์ลงมาติดให้กลับมาที่โดมใต้น้ำครับ ใครมีธงช่วยปักให้หน่อย ทำไมบ้านมันมืดจังวะ
เดี๋ยวพึ่งนะกำลังซ่อมแซมอยู่
กดอะไรเปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้นะ
ไฟดับแล้วอ่ะ
ดึง
เยสมีสวิตช์ด้วยเหรอ เยสอ๋อใช่เหมือนเทอราเรียนี่หว่ามันก็มีสวิตช์นี่หว่า
ใช่ สวิตช์ที่อยู่แถวๆไม่เอาดีกว่า
เมื่อก่อนพี่สร้างอันนี้ไว้ใต้น้ำมาเทอราเรียแบบสวิตช์เปิดไฟแล้วน้ำเรืองแสงอยู่ใต้พื้นอะ ทำได้ป่ะแต่มันจะมีสวิตช์ที่แบบเปิดในน้ำได้เฉพาะนี่ใช่ป่ะใครสับสวิตช์เล่นมาเนี่ย
บ้านไม่มีสวิตช์เล่นหรือไง
<laughs> เกรียนใช่ไหม
ดูบาร์
<laughs> ต้องเอาให้สมกับเป็นฐานบัญชาการของเราต้องมีแบบมอนิเตอร์
ดูบาร์ มอนิเตอร์ขายทิ้งหมดแล้วฮะ
ไปดอยเข้ามาแล้วก็ไปขายทิ้งกันนะ
ใช่ <laughs> เอามาซื้อรถ
เยสไง ดูเป็นฐานทัพนิดนึงพี่มีกระจกนะเบนทอยแกเจาะกำแพงหน่อยดิ
แค่นั้นแหละ
เจาะตรงกลางเนี่ย
อืม คนดูดน้ำก็คนเดิม
เดี๋ยวพี่แกเจาะปุ๊บพี่กดคลิกขวาวางเลย
พี่ลองดูก่อนว่ามันคลิกซ้ายได้ยัง
อึ๊บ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 
เนี่ยกดแล้วกดแล้วต่อ
อึ๊บ
เอ้ยมาทีละก้อนเว้ย <laughs> ทีมงานระดับมืออาชีพครับดูดแล้วก็กดไปใน เวลาเดียวกัน
เฮ้ยได้พี่นัท พี่นัทดูนี่ซะก่อน ดูประตูนี่
ทำไมอ่ะ
ดิจิตอลสุด เดินผ่านก็เปิดแล้ว
ทำไมวะ
ช่วยเดินจากตรงนั้นก่อนมันไม่ปิด
อ่ะ ก็ไม่เห็นปิดเลย
ออก
เย็ดหมูภูมิใจพี่ก็ดีใจ
ดีดี
เฮ้ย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 
<laughs> พี่นัทมันมีอันแข็งอยู่
อ๋อกำแพงมันแข็ง
นัดแข็ง
ข้างล่างช่วยสูบน้ำให้หน่อยจ้า
แป๊บหนึ่งกำลังเคลียร์กับประตูอยู่
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวน้ำแม่งท่วมบ้านอีก
อาชีพหายแล้ว ปิ
โอ
ดไงเนี่ยปิด้ไงเนี่ย
ยังเกรียนเลย
เอาเซนเซอร์ เซนเซอร์
อะไรเนี่ย
เซนเซอร์เสีย
โอ้เซนเซอร์
เซนเซอร์ฝั่งนู้นมันไม่ปิด
เซนเซอร์แย่แล้ว
แย่แย่แล้วแย่แล้วปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว
ปิดไม่ได้เลยเนี่ย
ปิดบานนี้ดิ
เดี๋ยวตัดวงจรตัดวงจร
น้ำท่วม
ชิบหาย
เอ้ย
จบแล้วบ้านกูที่สร้างมาทั้งหมด
ดูน้ำพุย
ดอยออกเดี๋ยวเนี่ย
เออ
ไปเดไปเดไป
เหลือ
นี่
เดอีกอันนึงอีก
ไกล
นี่มุมซ้ายได้อีกอันหนึ่ง
รูนึงอ่ะ
ไม่มีอ่ะ หมดแล้ว
เชี่ย
กระจกอยู่ไหนวะ
เวรกรรม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวอันนี้แปะอันนี้แปะเฮ้ย
นี่นี่นี่อยู่นี่
กระจกอันนั้นทุเรศ
เฮ้ยเขา
อยู่นี่
ไปอ่ะ
กระจกอยู่นี่
เล่นอะไรกันเนี่ย นี่เอาอุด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 เอา
เถียงกันเลย
อุดเร็วอุดเฮ้ยเป็นทอยอุดดิอุดดิ
กระจกอุด คลิกขวาดิไม่ใช่คลิกซ้าย
ดีกว่า เอา
เอาเอา
วาง
เล่นอะไร
ใจเย็นนะทุกคน
เดี๋ยว
ค่อยๆปองดองกันหน่อย
วางถุงกาวก่อน
<laughs>
เอ้ย
ก็คิดว่าน้ำไม่น่าจะเข้าแล้วนะครับ
อ่ะ
<laughs> แย่งกันเปิดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
มันต้องแบบมีประตูแบบหลายๆชั้นหน่อยอ่ะกว่าจะลงมาถึงอันนี้เขาเรียกว่าแบบระบบสูบน้ำออกมีปะเนี่ย
เดี๋ยว เรา
ปล่อยน้ำบำบัดออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยมีปะ
ผมว่าเราต้องไปหาอะไรอย่างนั้นต้องไปนั่งดู
ไม่งั้นแม่งก็เข้าตลอดอย่างนี้ก็ตายหาพอดี
เว็บ แต่ต้องศึกษาก่อนนะ ช่วยกันศึกษาด้วยนะ
<laughs> นะ ช่วยกันเรียนรู้ช่วยกันดู
อืม
นะ ปล่อยให้ทำกันนะ
นะ
ปล่อยกันไปนะ
ไม่ทอยทำอะไรทุบเดอะโคเดียมเลยผมว่าน้องๆทุกคนก็คงจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของพี่นัทแล้ว
โถโถโถ
<laughs>
โถโถโถ
อ้าวจีจี้
เฮ้ยคลิปสุดท้ายของจีจี้ด้วยนะ
อ้าวอ้าว
จีจี้ก็อยู่นะ ช่วยๆกันนะประเทศชาติจะได้
ดิฉันมีคำถามค่ะดิฉันมีคำถาม
พัฒนา อะไรฮะพูดมาพูดมานะ ให้มันตรงประเด็นนะ
คิดว่า เกมต่อไปคุณนัทอยากแคสอะไรเหรอคะ
นะถามอย่างนี้ นะ ประเทศชาติไม่เจริญนะถามอย่างนี้ นะคำถามต่อไปคำถามต่อไปเลย
มีเกมอาร์คเกมอาร์คจะเล่นอีกไหมคะ
นะ ถามอย่างนี้อย่าถามนะไม่ต้องถามอ่ะคนต่อไปถามมายังไง พอ
พี่เล่น พี่เล่นไหมครับไหมพี่เล่นไหม
ถามอย่างนี้อีกแล้วถามอย่างนี้อีกแล้วบอกว่าถามอย่างนี้ประเทศไม่เจริญอย่าถามหยุดเลย
ไมครับอะค่ะจะเป็นแบบนี้
พอ
พอพี่นัทพอ
วันนี้เรากำลังแบบพยายามทำระบบทดน้ำออก ด้วยกฎฟิสิกส์
ลดด้วยเลขหารสอง
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน เราขุดไปทางซ้ายปะล่ะ แบบว่าไปเข้าตรงนู้นมาอะไรอย่างงี้บ้านใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ผมว่าเราขุดไปถึงพื้นดินเลยไหม
ไม่ ขุดไปถึงพื้นดินคืออะไรวะ
ขุดไปถึงแผ่นดินน่ะเราจะได้โผล่ประตูอีกทีแผ่นดินเลยเดินกันยันโลกหน้าเลย ไม่เป็นไรเรามีรถไงเออนะ
แบบว่าขึ้นไปถึงสวรรค์เลยนะเหรอ
ใช่จอนชั้น 7นะ
ไหลเข้ามาแล้วมึงไหลเข้ามาแล้วอ่ะเอาปิดประตูสิรีบปิดประตูเร็วๆสิ
ไหลแล้วปิดรูไม่ใช่ปิดประตูน่ะ
ประตูน่ะประตูด้วยวางเลยเนี่ยเหล็กเนี่ย
แล้วใครเขาเคยเอาทรายไปปิดมันก็ร่วงมาสิวะ
เอาเร็วเร็ววางประตูเหล็กอะวาง
ธนู
สิเร็วน้ำมันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็ดเย็ด
ดี
นี่ผมร้อนรุ่มไปหมด
ข้างล่างนี่ก็ขุดเป็นบ่อใหญ่ไว้ให้แบบน้ำมันลงไปเยอะๆ
ทำไม
เดี๋ยวจะจุดไฟใต้น้ำไว้ให้ พอละเอาลึกประมาณนี้พอ
ผมว่าลึกไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราวางพวกปะการังเอาไว้นะเพราะนั้นก็ ใครมาที่นี่ก็สบาย
ใครจะเลี้ยงปลาก็เลี้ยงนะใครจะเลี้ยงหมามุ้ยก็ปลูกนะ
เอาที่สบายใจ นะขึ้นไงเนี่ยนี่
<laughs> ข้ามมาแพงไม่มีอะดิ ไอชุดเกราะไม่มีอะดิงง
ง งไม่
ไม่มีเด้งบอลเปล่ามีเด้งบอลเปล่า
มีตะขอเขามีตะขอกันไงไม่มีดิ
อ้าวคืนไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เราจะขุดไว้เพื่ออะไรล่ะตอนแรกเนี่ย เอาละครับ เราจะปิด mission การสร้างบ้านด้วยกัน สร้างธงถ้าเราไม่มีธงเราจะไม่สามารถ warp กลับมาที่บ้านนี้ได้นะครับมันเหมือนเราต้องแบบคอยเดินหาตลอด นี่ก็เลยสามารถ ได้ fabric มา57อันเลยทีเดียวมาเถอะพวกเราปักตรงไหนดีปักตรงไหนดีเอากองไฟออกให้หน่อย เรียบร้อยครับ แล้วก็ paint สีนิดนึงเรามาทาสีบ้านกันเถอะ ธงชาติไทยปะล่ะ น้ำเงินขาวแดง ขาวเล็กๆก็พอขาวใหญ่ไปปะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่วางน้ำเงินให้อ่ะพืช ความเกรียน มันเชี่ย เกรียนยังวะ โอเคครับ นี่คือเราต้องกด bookmark ที่ธงด้วยใช่ป่ะ ตั้งชื่อว่าอะไร Water World Water World ครับบ้านหลังนี้ เรียบร้อยว่ะโอเค ขณะนี้เราก็ สร้างบ้านใต้น้ำเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการโชว์วิธีการสร้างบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังเป็นบ้านขำๆอะเนาะยังไม่ได้แบบ จริงจังยังมี option ไม่เยอะเท่าไหร่เราแค่แบบรีบทำให้มันเสร็จก่อนนะครับก็จะเห็นว่าเกมนี้นอกจากจะลงไปบู๊ไปหาของหา item ก็สามารถสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่คุณต้องการได้ นะจะมานั่งชิวๆกันตรงนี้ ก็ได้นะครับ จะนอนในเต็นท์ก็ได้ครับ เอาล่ะทางงานวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังอยู่ยังอยู่อยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยเอา เทียนมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย